โอเคครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นการเรียนในห้องเรียนนะครับ การเรียนวิชาชีพช่างมอเตอร์ไซค์ การเรียนกับการไปอยู่ที่ร้าน มันจะ จริงๆมันก็เหมือนกันนะ คือ แน่นอนเวลาเราพูดถึงเรียนเกี่ยวกับช่างเราต้องไปปฏิบัติใช่ไหมแต่พอปฏิบัติแล้วเราต้องสรุป โดยเฉพาะ บางเรื่องที่มันเป็นเรื่องของทักษะ ความเข้าใจ นะครับ อย่างงานสานซี่ล้อเนี่ยหรืองานบริการวงล้อเนี่ยก็เป็นงานที่ต้องใช้ความเข้าใจ คือทักษะในความเข้าใจในความแตกต่างของวงล้อแต่ละวง นะครับ อย่างเช่น หยิบวงล้อดรัมเบรกมาอันนึงครับ แบบดรัมเบรกมาอันนึง นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยครับ เราเรียกว่า วงล้อนะครับ แบบ ดิสเบรก รู้ได้ไงครับก็ดูจากตรงนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะเป็น ดุมล้อที่มีจุดยึดน็อตนะครับจุดยึดน็อต ที่จะไปยึดกับจานดิส อย่างเงี้ยเราเรียกว่าดุมล้อแบบดิสเบรกหรือวงล้อที่ใช้ จริงๆวงล้อนี่มันใช้ได้หมดแหละครับจะเป็นดิสเบรกหรือดรัมเบรกแต่ว่าดุมล้อต่างหากเป็นตัวกำหนดว่าใช้กับดิสหรือดรัมครับ อย่างอันนี้ก็เป็น ดุมล้อแบบดรัมเบรกนะจะเป็นที่อยู่ของเบรกดรัมนะครับ ในวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าก็พูดได้คร่าวๆคือถ้าเป็นดิสเบรกเนี่ยก็จะให้ประสิทธิภาพในการเบรกได้ดีกว่านะครับเพราะอาศัย แรงดันน้ำมันไปกดผ้าเบรกให้ทำงาน ทีนี้วันนี้เรามาพูดถึงไอ้เจ้าวงล้อหรือดุมล้อหรือชุดล้อเนี่ย มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับเมื่อกี้รู้จักคำว่าดุมล้อแล้วดุมล้อคือส่วนนี้ นะครับส่วนนี้มีทั้งดิสและดัม ทีนี้เรามารู้จักอีกตัวหนึ่งที่พูดไปเมื่อกี้เลยคือวงล้อ นะครับ วงล้อเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะเป็นที่อยู่ของยาง นอกและยางใน แล้วก็มีซี่ล้อ มายึดอยู่กับดุมเบรกดุมล้อตรงนี้นะครับ วงล้อเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับที่เขาเรียกว่า ขอบล้อ17อ่ะมาดูครับตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้ 17เนี่ยเป็นหน่วยของนิ้ว ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางจาก ขอบวงล้อนี้ ถึงนี้17นะครับเราอาจจะเคยได้ยินขอบล้อ17ขอบล้อ12ขอบล้อ14หยิบมาครับ ตัวนี้ขอบล้อก็จะเล็กกว่า นะครับ เขาก็จะเขียนว่า นะครับ ขอบล้อ14ทีนี้ขอบล้อ14เนี่ยมันยังมีตัวคูณเห็นไหมครับมาดูอีกทีนึง เห็นไหมขอบล้อ14คูณ 1.60 ก็เป็นหน่วยความกว้าง ความกว้างที่ว่านั้นก็คือความกว้างของ วงล้อนี้ ความกว้าง มีหน่วยเป็นนิ้วเหมือนกัน อย่างตัวนี้เนี่ยลองดูครับ ความกว้างเขาเขียนเท่าไหร่ครับ 1.2 ก็จะเล็กกว่า ไอตัวนี้มัน1 จุดเท่าไหร่ครับ 1.6 อันนี้เรารู้จักแล้วนะ ส่วนประกอบของวงล้องั้นเราจะเคยได้ยินว่า ขอบวงล้อ17กับวงล้อ14นะครับวงล้อ14ก็ง่ายๆเลยก็คือพวกรถฟีโน่พวกเนี้ย ขอบล้อ17ก็ Honda Wave เนี่ยรถตลาดทั่วไปรถเกียร์ นะครับ ถ้าเราพูดถึงรถยนต์เนี่ยนะเราจะพูดถึงรถยนต์แม็กขอบ14แม็กขอบ12ขอบ15อะไรก็ว่าไป นะครับอันนี้ก็เป็นวงล้อ รู้จักวงล้อ แล้วก็ดุมล้อแล้ว นะครับก็มารู้จักอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นงาน ที่วันนี้ผมจะมา สรุปให้ฟังหลังจากที่เราเรียนแล้ว เราเรียกว่า ซี่ล้อ นะครับซี่ล้อก็จะเป็นตัวยึดระหว่าง วงล้อกับดุมล้อ ซี่ล้อเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ซี่ล้อของ วงล้อกับดุมล้อเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยขนาดไม่เท่ากัน ขนาดเนี่ย จะวัดเป็นความยาว อันนี้เวลาเราซื้อมาตรงนี้นะเราเรียกว่าซี่ล้อนะครับถ้าเราจะเรียกให้ถูกเราต้องเรียกว่าซี่ล้อและ nipple นะครับ แต่ว่าเราก็เรียกซี่ล้อแหละ ซี่ล้อจะเป็นอย่างนี้เวลาซื้อมาเป็นแบบนี้ ซี่ล้อเป็นแบบนี้ อันนี้เรียกว่าซี่ล้อ อันนี้เรียกว่า nipple หรือบางคนเรียกว่า นัดยึดซี่ล้อก็ว่าไปแต่จริงๆชื่อที่ถูกต้องเรียกว่า nipple ทีนี้ไอ้เจ้าตัว ซี่ล้อเนี่ย มันมีขนาดแตกต่างกันนะ แต่ตัวเลขที่เราจะต้องรู้จักก็คือซี่ล้อ มีความยาวเท่าไหร่ เพราะวงล้อและดุมล้อของรถแต่ละรุ่นแต่ละคัน มันจะมีขนาดความยาวไม่เท่ากัน ก็เพราะว่า ดุมมันเล็กดุมมันใหญ่ วงมันเล็กวงมันใหญ่ได้เอง งั้นซี่ล้อมันจึงไม่เท่ากันหรอก ทีนี้ไอ้ความยาวซี่ล้อเนี่ยมันเราจะรู้ได้ไงอยู่ตรงไหน ก็มาดูที่กล่องครับ มาดูที่กล่อง เขาจะเขียนตรงนี้ครับ10 คูณ 184 ไอ้10เนี่ย เป็นขนาดเบอร์ประแจที่ขัน จำไว้นะ ก็คือประแจที่ขันคือประแจนี้ เบอร์10เบอร์11เบอร์9เบอร์8ก็ว่าไป ส่วนในเลข184ตรงเนี้ย เป็นขนาดความยาว ประเทศไทยเราตลกเหมือนกันนะ ที่วงล้อใช้หน่วยนิ้วนะ17นิ้ว แต่ถ้าเป็นซี่ล้อ หน่วยเป็นมิล เพราะว่า184เนี่ย ก็คือความยาว เป็นมิลลิเมตรก็คือ 18.4 เซน ไม้ทัดครึ่งไม้ทัดนิดๆประมาณนี้ บ้านเราแปลกเนาะใช้ทั้งหน่วยอังกฤษและหน่วย SI ใช้ปนกันเลยเหมือนเราบอกว่าเหล็ก ท่อ1นิ้วไปซื้อท่อ PVC 1นิ้ว แต่ขนาดความยาว1เส้นเท่าไหร่4เมตรมันคนละหน่วยเลยนะไอ้นู่นหน่วยอังกฤษครึ่งนิ้วนิ้วหนึ่ง นะครับอ่ะไม่เป็นไรเราให้รู้จักไว้อ่ะทีนี้ไอ้เบอร์10เบอร์9เบอร์8เนี่ยมันคือเบอร์ตัวนี้เนาะ เบอร์ประแจที่จะใช้ ทีนี้ประแจที่ใช้เราเนี่ยเราก็จะมีเบอร์8เบอร์9เบอร์10เบอร์11ก็ว่าไป นะครับซึ่งเราต้องเลือกเบอร์ให้ถูกต้อง นะครับไม่ใช่10มิลนะ โอเคนะทีนี้ อย่างตัวเนี้ยเราซื้อมาคือ10คูณ184เราก็ต้องใช้ประแจ เบอร์10นะครับซึ่งมันก็จะ ใส่เข้ากับ nipple ได้พอดี ใส่ได้พอดี โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูครับนี่เบอร์11ในตัวนี้เบอร์11อันนี้เบอร์10ข้อสังเกตนะครับ เบอร์11ใส่ไม่เข้าครับ เบอร์11เล็กกว่า เบอร์10ใหญ่กว่านะครับ โอเคเนาะ เคลียร์นะ เดี๋ยวให้ดูอีกอันนึง นี่เบอร์11ใส่ไม่เข้า เดี๋ยวนะไม่ชัดอ่ะเบอร์11ใส่ไม่เข้า เบอร์10ใส่เข้า โอเคนะครับ งั้นเจ้าตัววงล้อเนี่ย นะครับเจ้าตัวล้อเนี่ยก็จะมีดุม มีซี่ มีวง นะครับแล้วก็มีซี่ล้อ มี nipple ทีนี้ เวลาลูกค้าเข้ามาหาเราเนี่ย เรากำลังเรียนเรื่องของงานบริการซี่ล้อใช่ไหมครับ มันจะบริการเมื่อไหร่อ่ะ ก็เมื่อ 3-4 อย่างนี่มีปัญหาอย่างเช่น ดุมล้อแตก วงล้อแตก คดงอบิดเบี้ยว ซี่ล้อขาดหักงอบินอะไรก็ว่าไป หรือรวมไปถึงอะไรครับ ความสวยงาม หลายๆคนคงเคยเป็นวัยรุ่นใช่ไหมความสวยงามอยากได้วงล้อขอบสี หรืออยากได้ซี่ล้อที่เป็นไงครับ ใหม่ๆเวลาขี่ไปจีบหญิงแล้วเป็นไงโอ้โหซี่ล้อสวยงาม เวลาซี่ล้อใหม่ๆเวลาล้างแล้วเวลาหมุนแล้วมันจะสวยงามครับ ก็สุดแล้วแต่ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่มันเป็นที่มาของรายได้ของเราถ้าเราทำได้ งั้นตอนนี้รู้จักแล้วนะวงล้อดุมล้อซี่ล้อ nipple ขนาดวงล้อชนิด ดุมล้อแบบดิสเบรกแบบดรัมเบรกทีนี้เรามาดูความแตกต่างนิดนึงครับก่อนที่จะไปเริ่มปฏิบัติกัน เรามาดูวงล้อนี้ครับ วงล้อเนี่ย เป็นวงล้อแบบดิสเบรกใช่ไหมขอบ17ทีนี้เรามาดูครับ ไอ้วงล้อ2ชนิดเนี่ย มันมีความต่างยังไง นอกเหนือจากที่เรารู้ทั่วไปแล้ว มาดูตรงนี้ครับ นี่ ดุมล้อแบบนี้เนี่ย เราจะสานแบบซ้าย3ขวา2ดุมล้อแบบนี้เนี่ย เราจะสานแบบซ้าย5ขวา2หลายคนบอกว่าอ๋องั้นแสดงว่าดิสเบรกเป็นซ้าย5ขวา2ใช่ไหม ดัมเบรกเป็นซ้าย3ขวา2ใช่ไหม ไม่ใช่เหตุผลเพราะ เมื่ออาจารย์หยิบ ดุมล้อนี้ขึ้นมา วงล้อนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นแบบซ้าย1ขวา2เป็นดัมเบรกนะฮะแต่เป็นซ้าย1ขวา2อ้าวดังนั้น อันดับแรกก่อนที่เราจะไปบริการซี่ล้อเราต้องรู้ก่อนว่า วงล้อแต่ละชนิดนั้นสานแบบไหน วิธีง่ายๆเลยครับ อันดับที่1ก็คือ ก่อนที่เราจะตัดซี่ล้อดูก่อนว่าเขาสานเบอร์อะไรสานแบบไหน อันที่2ก็คือต้องจดจำไว้ว่ารถแต่ละรุ่นมันน่าจะเป็นแบบไหน อันที่3ก็คือไม่ต้องคิดมากครับถ้าเราสานผิดวิธียังไงเดี๋ยวซี่ล้อมันก็จะยาวบ้างจะสั้นบ้าง ถ้าเราเลือกซี่ล้อมาถูกเบอร์นะครับแต่อันเนี้ยก่อนจะไปเริ่มสานกันผมจะบอกก่อนว่าวิธีดูว่าอันไหนเป็นซ้าย3ซ้าย5ซ้าย1มาดูกันนะครับ อย่างอันนี้ผมไม่สนใจเป็นดัมหรือเป็นดิสนะครับ ผมสนใจว่าผมจะรู้ได้ไงว่านี่เป็นซ้าย3ให้มาดูตัว x ครับเห็นตรงนี้นะนี่คือตัว x นะนี่ตัว x ซี่มันสานเป็นตัว x เนี่ย ไม่เอาอันนี้ก็ได้เอาอันไหนก็ได้ผมหยิบมาจากอันนึง เอาอันนี้ แล้วผมก็ลากขึ้นมา มาเจอตรงนี้ เป็นจุดของปลายของ x ทั้งคู่ ผมจะรู้ได้ไงมันซ้าย3ก็คือให้เอานิ้วจิ้มข้างซ้ายนี่ก็ได้จิ้มไว้ แล้วก็นับไป1 2 3ไอเนี้ยเรียกว่าซ้าย3นะครับ อ่ะมาดูทำอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นไงครับจิ้มไป x ตัวนี้จิ้มไป ยกมือข้างหนึ่ง จิ้มมา1ไอนี้เรียกว่าซ้าย1ถ้าเรามาดูตัวนี้ อันนี้เราพูดถึงก่อนถอดนะ ถ้าเรามาดูตัวนี้เราก็ x ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็จิ้มไป ก็1 2 3 4 5อันนี้ซ้าย5แต่ขวานี่2ตลอด โอเคนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยก็เป็นการสรุปให้ฟังว่า วงล้อ วงรถเราเนี่ยบริการล้อเกี่ยวซี่ล้อเนี่ย องค์ประกอบที่สำคัญที่เราต้องรู้จักก็คือ มีวงล้อ มีซี่ล้อ ใช่ไหมมี nipple วงล้อนี่มีขนาดเรียกยังไง นะครับ ดุมล้อเป็นแบบ disc หรือแบบ drum นะครับแล้วเครื่องมือที่ใช้หลักๆนะครับก็จะเป็นมือก่อน นะครับ กับอีกอันหนึ่งตอนที่เราถอดเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา มีโอกาส เราจะต้องใช้ ในการตัดมันก็ต้องมีคีม นะครับ ลองเดินไปดูที่ตู้นั้นสิครับไปหยิบที่ตู้มามี ตัดหลังตู้มาครับหลังตู้มันจะมีคีมตัดอยู่ หลังตู้เหล็กนะครับงั้นเครื่องมือที่จะใช้เนี่ยมันก็จะมี นะครับ มีคีมตัดเอาตัวตั้งแท่นตั้งมาด้วยครับแท่นตั้งมาด้วย เครื่องมือที่จะใช้เราเนี่ยหลักๆก็จะเป็นมือ นะครับแล้วก็มีเครื่องมือที่ถ้าเกิดเราจะเปิดร้านมอเตอร์ไซค์ เราก็จะต้อง มีตัวเสริมนะครับก็คือคีมนี้ เพราะว่าเราคงไม่มานั่งเอาประแจขันออกทีละตัวนะเราคงใช้วิธีการตัดเลยแต่ในห้องเรียนเนี่ยไม่ได้ตัดเนาะ ใช้วิธีถอดเอานะครับอันนี้ก็เป็นคีมตัดก็ประมาณไม่กี่ร้อย นะครับแล้วก็ เจ้าตัวนี้ ตัวตั้งแท่น ปรับ ขึงตึง รอ อันนี้ก็ประมาณตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับอ่ะยกลง ดังนั้น ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่ใช้เครื่องมือไม่มาก นะครับแล้วก็ ถ้าถามผมในจุดคุ้มทุนนี่ถือว่าโอเค เพราะว่า ถ้าเรานับเฉพาะแค่ค่าแรงนะไม่นับค่า ซี่ล้อนะ ไม่นับค่าดุมล้อนะไม่นับค่าวงล้อนะ เอาค่าแรงเปล่าๆเลย ณหลายปีที่แล้วนะ ก็อยู่ที่ประมาณ120 บาท กับเวลาที่เราทำแบบ เอาแบบช้าๆเลยเนาะสบายๆเลยเนี่ยผมคิดว่าถ้าทำถึง2 ชั่วโมงนี่ถือว่า <laughs> ช้ามากแล้ว แต่เอากลมๆแล้วกันถ้าเราคิดว่า2 ชั่วโมง กับ120 บาทนี่ผมถือว่าโอเคนะ ก็ตีเป็นกลมๆคือ ชั่วโมง60 บาท ถ้าเราทำวันหนึ่ง6 ชั่วโมงก็360 บาท แต่เราไม่ต้องเสียค่ารถค่าดาวออกไปทำงานเนาะนะครับ แต่นี่ยังไม่รวมว่าถ้าเกิดลูกค้าเขาให้เรามาเปลี่ยนดุม เปลี่ยนวงล้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นรายได้ที่จะเสริมมาอีกอย่างเช่นเราซื้อดุมล้อมาอาจจะ300สมมติเราจะได้เปอร์เซ็นต์จากค่าดุมล้ออีก ลูกค้าซื้อซี่ล้อเราก็ได้เปอร์เซ็นต์อีกอย่างเช่นซี่ล้อเงี้ยเราอาจจะซื้อมา100 อย่างซี่ล้อเนี่ยเราซื้อมาอาจจะ100อาจจะเก็บลูกค้า120ประมาณนี้ นะครับนี่คือราคาประมาณ ครับกับต้นทุนที่เราลงทุนไปแค่ประมาณประเจตัวนี้เอาตีว่าเลขกลมๆสัก150 บาทนี่อย่างแพงเนาะสมมติเนาะ เครื่องมือนี้จาก500 600แล้วก็ เครื่องตั้งแท่นเนี่ยอีกประมาณสัก1,200ตีกลมๆไม่เกิน 2,000 ผมถือว่าโอเคเลยนะ คือพูดง่ายๆเราทำงานสัก5 ชั่วโมงก็คืนทุนแล้วถ้ามีงานที่เราทำ5 ชั่วโมง สัก2 วัน12 ชั่วโมงคืนทุนแล้วค่าแรงค่าอะไรนะครับกับการได้เครื่องมือมาใช้ นะเพราะค่าเครื่องมือเราจะไม่เสียแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ตรงนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นก่อนที่เราจะไปสู่กระบวนการ บริการละซึ่งจะมีงานบริการทั้งหมด3 อย่างร้อยสานขึงตึงซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตแต่ละตัวให้ดูครับผมโอเคครับ สวัสดีครับมาต่อกัน กับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าวงล้อดุมล้อ เป็นดิสเป็นดัมขนาด17 คูณ 1.25 คืออะไร นะครับแล้ว เราจะมาทำกับมันละสมมุติว่าตอนนี้เราถอดซี่ล้อละ แล้วเราได้เอาซี่ล้อใหม่มานะครับคือตอนที่เราซื้อซี่ล้อมาเนี่ยสังเกตได้ดีครับเนี่ยตอนผมแกะถุงนะสังเกตดูครับ ตอนผมแกะถุงมานะครับ มันจะวางไว้อย่างนี้ ซึ่งเขาอะจับไขว้หัวแล้ว คือข้างนี้เป็นซี่ล้อชนิดหนึ่ง ข้างนี้เป็นซี่ล้อชนิดหนึ่งอย่าไปทำตกนะถ้าทำตก ต้องมาจัดใหม่เหมือนที่เราเรียนในห้องเรียน ในห้องเรียนคือผม ให้คุณฝึกแยกนะครับ ทีนี้คำถามคือว่าเอออาจารย์บอกซี่ล้อคนละชนิดกันคืออะไร จริงๆมันเป็นซี่ล้อ เดียวกันเลยครับ คือชนิดทำมาจากโลหะเดียวกันอะไรเหมือนกันเลยครับแต่ลักษณะทางกายภาพไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันยังไงมาดูกันนะครับ เราจะเรียกซี่ล้อ2ชนิดนี้ต่างกันคือดูตรงนี้ครับกล้องมาใกล้ๆครับ อันนี้เราเรียกว่าซี่ล้อคอสั้น เนี่ยคอมันจะสั้น ก็คือมันจะเป็นลักษณะเอียง เอียงไม่ฉาก เราเรียกซี่ล้อนี้ว่าซี่ล้อ45มีปากกาไว้บอร์ดไหม ส่วนอันนี้เป็นซี่ล้อที่มีลักษณะคอจะยาวหน่อย เราเรียกว่าซี่ล้อ90อย่างเงี้ยครับ มาดูใกล้ๆนะครับ อย่างเงี้ยครับซี่ล้อ45มันจะมีมุมเอียงอยู่ แต่ถ้าเป็นซี่ล้อ90เนี่ย มันจะฉากเลย มันจะออกฉากๆหน่อย แล้วลักษณะมันจะยาว ยาวกว่า อันนี้เรียกว่าซี่ล้อ90อันนี้เรียกว่าซี่ล้อ45ซึ่งถ้าเราไม่ทำมันตกนะ เราไม่ต้องมานั่งแยก แต่ถ้าเราทำมันตกต้องมานั่งแยกนะครับ อันนี้ตัวนี้คือผม เป็นการถ่ายทำเนาะ ก็เลยแยกแล้ว แต่ตอนเรียนในห้องเรียนนี้ทุกคนต้องแยกเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มงานแรกเลยครับ หลังจากที่เราแยกซี่ล้อแล้วครับ ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรเลย นะครับ งานแรกที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ การร้อยซี่ล้อเข้ากับดุมล้อ และเป็นชนิดดัมเบรก ดัมเบรก คือดัมเบรก จำง่ายๆครับ คว่ำดุม 45 บน 90 ล่างเยื้องซ้าย พลิกดุม 45 บน 90 ล่าง จำง่ายๆแค่นี้เอง มาดูตัวแรกครับ คว่ำดุม อย่างนี้เรียกว่าคว่ำ อย่างนี้เรียกว่าหงาย อย่างนี้เรียกว่าคว่ำ นี่คว่ำดุม 45 บน คือการเอาซี่ล้อ 45 นะซึ่งเราแยกไว้แล้วนะครับ ซี่ล้อ 15 แทงที่ข้างบน 45 บน แทงลงไป 1 1 ซี่แล้ว จากนั้นก็เว้น ทีละซี่ ใส่ไปให้มันครบครับ อันนี้คือ คำความหมายของคำว่า 45 บน ใส่ไปให้ครบ ใส่ไปครบครับ ครบแล้วครับ อันนี้ได้แล้วครับคำว่า 45 บน ต่อไปคำว่า 90 ล่าง เยื้องซ้ายอันนี้สำคัญหลายคนอาจจะผิด ดู 90 นะครับอันนี้คือ 90 เวลาใส่ไปเยื้องซ้ายนะครับ ตอนนี้ซี่ล้อมันอยู่อย่างนี้ มันจะมีรู ด้านขวากับด้านซ้าย เวลามองมานะครับ อันนี้คือด้านขวา อันนี้คือด้านซ้าย ขวาซ้ายให้เอา 90 ล่างเยื้องซ้ายคือแทงด้านซ้ายครับ แทงลงไป โอเคนะครับ พอแทงลงไปปั๊บ เราก็แทงรูเว้นรูเหมือนกันครับ 90 แทงรูเว้นรู เราก็ใส่ไปรูเว้นรู เหมือนเดิม สังเกตนะครับทุกคำพูดที่ผมพูดไปเนี่ย ไม่มีแทงเสยขึ้นมานะครับให้แทงลงล่างอย่างเดียวเพียงแต่ว่าแทงรูบนหรือรูล่างอย่างนี้ตอนนี้90ล่างเยื้องซ้ายก็คือแทง รูด้านล่างนะครับอ่ะครบแล้ว อันนี้เรียกว่ากระบวนการ90ล่างเยื้องซ้าย ขั้นต่อไป เราจะพลิกดุม นะครับอ้าว อันนี้มันเยื้องขวานี่ ใช่ไหมฮะเพราะอะไรเพราะผมดูย้อน นะครับอันนี้ผิด ก็จะแกะออก คือผมดูตรงข้าม กับกล้องไง นะครับ งั้นเอาใหม่ ผิดเนี่ยมันมีผลอะไรอาจารย์มีผลตอนที่เราไปประกอบอะ พอประกอบปั๊บนี่ มันจะมาไม่ถึงนะครับมันจะไขว้ผิดทางอยู่นะครับงั้นผมก็เอาใหม่ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจทำผิดนะผิดจริงนะครับเอามองมาใหม่ครับเอากล้องมองมาใหม่ นะครับ อันนี้ตรงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเยื้องซ้ายก็คืออันนี้คือซ้าย อันนี้คือขวา ใส่เข้าไป90ล่างเยื้องซ้าย ใส่เข้าไป รูเว้นรูนะครับอันนี้ถ่ายทอดสดนะ งั้นผิดถูกก็สดๆเลยนะครับ ผิดแก้ไขได้นะครับแต่ถ้าผิดแล้วไม่แก้ไขเนี่ยมันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นมันมากนะครับเรารู้ว่าผิดเราก็แก้ไขซะนะครับ เป็นครูยังผิดได้นะครับ เพราะเราถ่ายทำมันมองย้อนทาง เนี่ย90ล่างเยื้องซ้าย ข้อนี้สังเกตนะครับถ้าเราเยื้องซ้ายหรือเยื้องขวาเนี่ยผิดมันตรวจไม่ได้นะ แต่ที่เราใส่45ผิด90ผิดเนี่ยมันจะตรวจได้ตอนนี้ครับขั้นตอนต่อไปนี้เรียกว่าขั้นตอนพลิกดุม ถ้าไม่ใช่มืออาชีพเนี่ยพลิกปั๊บซี่ล้อหลุด งั้นถ้าไม่ใช่มืออาชีพให้จับอย่างนี้ครับ จับนะแล้วตะแคงแล้วก็ปัดซี่ล้อให้มันห้อยให้หมด แต่ถ้าเซียนแล้วไม่ต้องจับพลิกเลย พอตะแคงเสร็จแล้วใช่ไหม พลิกดุม จากเดิมที่มันคว่ำก็จะกลายเป็นหงายแล้ว ถ้าเรา การพลิกดุมเนี่ยจะเป็นการตรวจสอบอีกทีว่าไอ้ซี่ล้อเนี่ยที่อยู่ด้านบนเนี่ย มันจะต้องงุ้มลง ถ้างุ้มลงแสดงว่าเราแยกซี่ล้อได้ถูก นี่ขั้นตอนพลิกดุมครับ ต่อไปอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ก็ไปขั้นตอน เริ่มต้นนั่นแหละ ก็45บนครับก็เอา45แทงรูที่เหลือนั่นเอง แทงบนนะแทงบน แทงรูที่เหลือ อ้าว หยิบกองผิดซะแล้ว อาจารย์จะวางยาเรื่อยเลยนะครับ45บนนะครับอันนี้ทำให้ดูว่าตอนเราทำต้องมีสมาธิ นะครับถ้าเราไม่มีสมาธิ เราอาจจะพลั้งพลาดได้45บนอันนี้เมื่อกี้แกล้งนะครับแกล้ง ต่อไปก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เอา90แทงรูด้านล่างที่เหลือ ไม่ต้องไปเยื้องทรงเยื้องซ้ายแล้วครับเพราะว่า มันเหลือให้เราแทง แบบเดียวแล้วครับ ซึ่งถ้ามันถูกต้องมันก็จะเยื้องซ้ายแหละ เพราะเราพลิกด้านแล้ว อันนี้เราก็ใส่เข้าไป โอเค อันนี้ก็เป็น90ล่าง นะครับจากนั้นเราก็ต้องพลิกอีกทีเพื่อตรวจสอบ พลิกดุม พลิกดุมกลับมาคว่ำเหมือนเดิม ซี่ล้อที่อยู่ด้านบนต้องงุ้มลงเหมือนกัน ถ้าเราได้อย่างนี้แล้วแสดงว่าครบถ้วนกระบวนการร้อย อาจารย์ครับถามว่าอาจารย์ครับแล้วร้อยซี่ล้อเนี่ย รถคันอื่นๆเป็นแบบนี้ไหม พูดแค่เฉพาะการร้อยนะ แบบนี้หมด ถ้าเป็นล้อเดิมๆ ไม่นับ รถที่พิเศษอย่างเช่นสานหลบดิส สานให้เห็นหัวหมุดหมดหัวหมุดหมดคืออะไร เขาจะเป็นหัวหมุดทุกอันเลย อย่างนี้ก็อีกแบบหนึ่งซึ่งอันนั้นมันเป็นดัดแปลงอะเนาะอันนี้อาจารย์พูดถึงรถเดิมๆแต่ก็จะมี ดุมล้อบางชนิดที่ไม่ได้ร้อยแบบนี้ คือร้อยแบบนี้แหละแต่ว่ามันร้อยพร้อมสาน ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดู ก็คือเป็นดุมล้อแบบ JR พวกเทียร่าพวกนั้นนะครับน่าจะมีอยู่ไหมตรงนู้นยังมีไหม วงล้อ นะซึ่งมันจะเป็นการทั้งร้อยและสานไปในตัวมันไม่สามารถที่จะ แทงลงมาอย่างนี้ได้คือมันต้องร้อยด้วยแล้วก็ สานไปด้วยในตัวนะครับแต่วิธีการนับมันก็จะคล้ายๆกัน นะครับซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสในครั้งต่อไป อาจารย์ก็จะเอามาให้ดู นะครับ อันนี้ก็เป็นการร้อยซี่ล้อแบบ ดัมเบรก นะครับแบบดัมเบรก นะครับ โอเคนะเดี๋ยวอาจารย์จะมาร้อยซี่ล้อ แบบดิสเบรก นะครับให้ดู อีกว่าเป็นแบบไหนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้